สวัสดีค่ะ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้นะคะ ก็มี Strategy Provider ที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราพาใครมาแนะนำนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะหลาย ๆ ท่านนะคะชอบนักเทรดที่ใช้ความเสี่ยงต่ำนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลาย ๆ คนรู้ดีว่าในวงการลงทุนนั้นมันมีความเสี่ยงนั่นเองนะคะบางคนอาจจะชอบความเสี่ยงสูง บางคนอาจจะชอบความเสี่ยงต่ำ แต่สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ ชอบการติดตามแบบ Copy Trade ส่วนใหญ่ก็มักจะมีช้อยในการเลือกก็คือ มักจะสนใจคนที่ใช้ความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยมีนักเทรดนะคะที่เรามองว่าเขาใช้ความเสี่ยงต่ำแต่ว่าได้อัตราผลตอบแทนดีด้วยเนี่ยมาแนะนำนะคะ ซึ่ง Strategy Provider ท่านนี้ใช้ชื่อว่า Sunshine นะคะ ลองเข้าไปในแพลตฟอร์มของ CopyPip ของ Fullerton Market นะคะ search คำว่า Sunshine นะคะ จะขึ้นมาให้นะคะ เป็นนักเทรดจากรัสเซียนะคะ ซึ่งผลงานของเขานั้นก็ถือได้ว่าอัตราเติบโตของ Equity Growth นั้นอยู่ในระดับที่ดูน่าพอใจมากนะคะ อยู่ที่บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่เจ็ด นะคะ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ค่าเฉลี่ยของอัตรากำไรต่อเดือนอยู่ที่บวก ห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอัตราดอนดาวนะคะ อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเขาก็เลยอยู่ในระดับที่เรียกว่า มีเดียมนะคะ แล้วจุดที่น่าสนใจของเขาคือกลยุทธ์ที่เขาใช้นั้นเขาบอกเลยว่าเป็น fully automatic trading strategy นะคะ ก็คือการเทรดแบบ อี เอ นะคะ แล้วเมื่อเข้าไปดูในรายละเอียดของเขานะคะ เขาจะบอกว่าเขามีการเซต ที พี และ stop loss ที่ชัดเจนนะคะ แล้วใช้ความเสี่ยงในการเทรดต่อครั้งอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วเมื่อเข้าไปดูในงบการซื้อขายของเขานะคะ ก็จะพบว่าเขาทุกออเดอร์ของเขามีการเซต stop loss แล้วก็ take profit ที่ดูค่อนข้างจะ ชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อไปดูอัตราของ กำไรรายเดือนของเขานะคะ เขาให้บริการมาประมาณ หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือนนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าก็มีบ้างบางเดือนที่อัตราของผลกำไรนั้นมีติดลบบ้างเล็กน้อยนะคะ ประมาณ มีอยู่ สี่ เดือนนะคะที่ติดลบนิดหน่อย แต่ว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีของเขาแล้วก็คือเป็นบวกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บวกที่ค่อนข้างเยอะด้วยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ไปดูข้อมูลอื่นต่อนะ อัตราค่าเฉลี่ยการเก็บ pip ของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสี่ pip นะคะ ซึ่ง cover กับค่าธรรมเนียมที่คุณต้องจ่ายนะ แล้วก็มีการเทรดในคู่สกุลเงินที่หลากหลายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ จะติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์นะ เราจะพิจารณาว่าเราจะเลือกยังไงนะคะ ดูทุดูที่กลยุทธ์ที่เขาใช้แล้วก็จำนวนผู้ติดตามนะคะ แล้วก็อัตราที่เริ่มต้นนะคะ ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ อัตราขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ แต่ว่านักเทรดท่านนี้นะคะ มี current balance นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจว่าเราจะติดตามเขาเนี่ย แล้วอยากให้มีความเสี่ยงเท่ากัน ในการเริ่มต้นให้จำนวนทุนของเราเท่ากับเขานั้นก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านไหนที่สนใจอย่าลืมเข้าไปศึกษาข้อมูลของเขานะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจติดตามการเทรดแบบ Copy Trade นะคะสำหรับ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้ ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่